วิตามิน B6 ไพริด็อกซีน คุณจะไม่มีปัญหาเรื่องตัวบวมเลยหากคนได้กินวิตามิน B6 เป็นประจำเพราะวิตามิน B6 จะช่วยรักษาสมดุลของน้ำในร่างกาย โดยเฉพาะก่อนช่วงที่มีประจำเดือนที่ตัวมักบวมกว่าปกติคุณจะนอนหลับสนิทดีหากกินผักที่อุดมด้วยวิตามิน B6 เป็นประจำผมคุณจะแข็งแรงขึ้นเมื่อได้กินผักที่มีวิตามิน B6 ในปริมาณสูงวิตามิน B6 จะช่วยบำรุงเลือดทำให้คุณมีผิวพรรณสดใสสุขภาพดีผิวหนังที่มีผื่นขึ้นคันอักเสบจะค่อยๆดีขึ้นเมื่อคุณได้กินผักที่มีวิตามิน B6 อย่างสม่ำเสมอวิตามิน B6 จะช่วยในการควบคุมน้ำหนักเนื่องจากวิตามิน B6 จะช่วยในการเผาผลาญโปรตีนและไขมัน วิตามิน B6 ยังช่วยในการขับสารพิษออกจากร่างกาย คุณจะไม่มีปัญหาเรื่องฟันผุแตกหักง่ายอีกเลยหากได้กินผักที่อุดมด้วยวิตามิน B6 อาการผิวมันเยิ้มจะค่อยๆกลับมาสู่สภาพสมดุลผิวคุณจึงสดใสสุขภาพดี วิตามิน B6 ยังช่วยบรรเทาความเครียดและอาการซึมเศร้าได้เป็นอย่างดี ผักที่อุดมด้วยวิตามิน B6 น้ำเต้ากะหล่ำปลีมันฝรั่งเห็ดฟางเห็ดหอมถั่วเหลืองข้าวซ้อมมือถั่วลิสงมันเทศกระเทียมถั่วแดงรำข้าวข้าวโอ๊ต ข้าวโพดข้าวสาลี